ค่ะ ตอนนี้ใคร อยากทำธุรกิจ แต่คิดไม่ออกว่าจะทำธุรกิจอะไร นิกกี้ขอแนะนำ ทำธุรกิจร้านชำนะคะ ยุคใหม่ ธุรกิจร้านชำยุคใหม่นะคะปรึกษานิกกี้ได้ คุยกับนิกกี้ได้ นิกกี้เปิดคอร์สนะคะ สอนธุรกิจร้านชำในสไตล์นิกกี้แบบ อิสระนะคะ แล้วก็ ใครน้องใหม่ ก็อยากเปิด ก็ปรึกษานิกกี้ได้ทุกอย่างนิกกี้จะใกล้ชิดจนคุณเก่งจนคุณเข้าใจจนคุณเป็นนะคะ จนคุณดูแลตัวเองได้นิกกี้จะดูแลถึงขนาดนั้นเลย แล้วก็ถ้าหากว่าคุณมีงบเท่านี้ แค่คุณบอกว่าคุณมีงบเท่านี้นะนิกกี้จะจัดการให้ว่า จะแนะนำให้ว่า ควรจะซื้อสิ่งสำคัญ อะไรก่อน เพื่อสิ่งสำคัญนั้นจะขยายเงินให้เราไป ขยายสินค้าขยายร้านขยายเงินไหลเข้ามาหาเราได้ จากที่เรามีเงินเท่านี้ใช่ไหมเงินตรงนี้มันจะผลิตเงินให้เราอีก เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่มีวิธีการนิกกี้มีวิธีการบอกสอนค่ะใครสนใจธุรกิจร้านชำ ธุรกิจนี้อิสระ นะคะสไตล์นิกกี้อิสระมีความสุขนะคะเหมือนได้มาเที่ยวเหมือนได้พักผ่อนเหมือนได้อยู่บ้านไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนมาทำงาน ติดต่อนิกกี้มาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะคะนิกกี้พร้อมสอนนิกกี้เปิดคอร์สสอนธุรกิจตัวนี้นะคะ ให้คุณมีรายได้โดยไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร ปรึกษานิกกี้ได้นะคะเบอร์โทรก็ 0947729911 add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ N ตัวเล็ก NIK NIPA 2520 add ไลน์เข้ามาเลยพิมพ์เล็กนะคะเป็นพิมพ์เล็กหมดเลย add ไลน์เข้ามาคุยกันทักทายเข้ามานิกกี้เปิดคอร์ส 35,000 นะคะ สอนคุณจนเป็นสอนคุณจนเก่ง นิกกี้จะบอกวิธีเคล็ดลับให้คุณผลิตเงินในร้านชำนะคะ แล้วก็มีวิธีเคล็ดลับอะไรหลายอย่างนะคะขอเพียงแค่คุณรักธุรกิจของคุณ นะคะนิกกี้ช่วยคุณได้ นะคะติดต่อเข้ามาเลยนิกกี้ดูแลคุณจนคุณเก่งนะคะ ในราคา 35,000 คุ้มยิ่งกว่าคุ้มคุณลงทุนกับนิกกี้ไป 35,000 แต่คุณได้เยอะกว่านั้นและเยอะมากขึ้นมากขึ้น ไม่มัน จนกว่าคุณจะ รู้สึกว่า ไม่ พอใจแล้วเงินเนี่ยมันความรู้เนี่ยมันต่อยอดให้คุณผลิตเงินได้ตลอดนะคะตลอดเลยนะคะโอเคนิกกี้จะสอนให้ขนาดนั้นเลย สไตล์นิกกี้เป็นสไตล์แบบมีความสุขอิสระนะคะนิกกี้จะทำธุรกิจแบบอิสระ นะคะเน้นความสุขด้วยนะคะ สไตล์นิกกี้เน้น ถ้าคุณสนใจทำธุรกิจตัวนี้ในสไตล์นิกกี้ ติดต่อนิกกี้มาเลยนะคะ 35,000เนี่ยคุณผลิตเงินได้เยอะกว่านั้น คุ้มมากกว่านั้นนะคะ นิกกี้จะบอกให้คุณผลิตเงิน โอเคนะคะ ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนิกกี้ ติดต่อนิกกี้มาเลย นิกกี้พร้อมที่จะช่วยคุณ ดูแลให้คุณมีเงินในกระเป๋าคุณมากขึ้นนะคะ